วัสดีค่ะ มีรถตู้สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Volkswagen caravelle เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ ที ดี ไอ นะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทา Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เบาะสามแถวนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้ใช้งานออกรถ ห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แต่ง vip นะคะ มีเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะคะ รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แอร์ตอนบนค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะ หรูหราค่ะ ประตูสไลด์สองข้างเลยนะคะ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้ vip สภาพสวยๆนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ ที ดี ไอ ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ vip ค่ะ ประตูสไลด์สองข้างเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ รถตู้ Volkswagen caravelle เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ที ดี ไอ ดีเซลเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ